ฟันค่าตัว 8 หลักพี่ธีร์-น้องพีร์ โลโก้ใหม่ในรอบ 80 ปีเด็กสมบูรณ์ค่ะ กลายเป็นข่าวใหญ่สร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์ หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็นสองแฝด พี่ธีร์-น้องพีร์ ลูกชายบีมกวีตันจลารักษ์ และออยอติพร ซึ่งพ่อบีมกับมี่ออยได้เผยว่าไม่คิดเหมือนกันว่าลูกจะอยู่บนฉลาก ส่วนค่าตัวนั้นไม่ถึง 8 หลักค่ะ ปัดค่าตัว 8 หลักบอกเท่าๆกับรับพรีเซนเตอร์ทั่วไป ค่าตัวก็เท่าๆกับที่เรารับพรีเซนเตอร์นี่แหละครับ แต่ผมก็งงเหมือนกันว่าตอนที่ออกไป ทุกคนอาจจะเห็นว่าภาพมันเต็มกรุงเทพไปหมด ขึ้นบิลบอร์ดด้วยตรงนั้นไม่มีเรา เรานั้นไม่ได้มีส่วน คือเขาก็จ้างใช้ภาพปกติค่ะ ก็คือใช้เป็นแพ็กเกจปกติ แล้วแต่ว่าคนลูกค้าจะใช้ budget การตลาดอย่างไร อันนี้มันต้องแยกส่วนกัน ค่าตัวเราก็เหมือนกับที่เรารับโฆษณาตัวอื่นๆ จริงๆน้องพีบอกว่ามีแววทำอาหารด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เรียกว่าตอนนี้เขาก็ชอบแล้วกันค่ะ เวลาเข้าครัวจะชอบมายุ่งเจาะแจะ แล้วก็เอาเก้าอี้ปีนดูว่าเรากำลังทำอะไร บางทีเราก็ทำอะไรง่ายๆ เจียวไข่ผัดผักเขาก็อยากมีส่วนร่วม ดูแล้วก็ภูมิใจค่ะว่าอันนี้ไข่เจียวน้องพีทำ ถามว่ามองเห็นอะไรในตัวลูกถ้าในตอนนี้เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือนี่เพิ่ง4 ขวบเราก็ดูไปอีกว่าเขาชอบอะไร แล้วก็ค่อยๆปรับในสิ่งที่ได้เจอเขาหากับเขาเรื่อยๆ ก็ดูแววๆอย่างน้องพีนั้นชอบเข้าครัว เวลาเราจะเข้าครัวก็ชวน แล้วก็เขาจะไปทุกครั้ง เมนูที่ชอบที่สุดในตอนนี้ก็คือไข่เจียว เพราะมันง่ายและเห็นผลแป๊บเดียวแล้วก็เทไข่ลงไปมันฟูขึ้นมา เขาจะไปหยิบจานมาให้ ส่วนพี่ธีร์ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ต่อจิ๊กซอว์เล่นอะไรคนเดียวแบบนี้อยู่